พร้อมแล้วอ่ะ
อ่ะ ทางนี้ปะ
อ้าวไม่ใช่ทางนี้อ่ะ
มันคนอักษรมันไปทางเนี้ย
อ่ะ <coughs> ตอนนี้ทรัพยากรเหลือโคตรน้อยเลยเจอเยอะจัด
เหมือนกัน
เหลือยากระปุกหนึ่งไม่ได้คราฟด้วยไปอย่างนี้แหละ แต่พกลูกซองมาแล้วน่าจะรอดอยู่มั้ง
เซฟแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยตกใจ
สปอนอย่างนี้เลยเหรอวะ
เมาสะบัดเลยกู ไอ้สัตว์ โอ้ย โอ้ยตัวเล็ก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 วิ่งวิ่งวิ่ง เยอะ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 ถอยก็ถอย เยอะไอ้หยามเยอะนัวมากไม่ได้ด้วย โอ้ยระเบิดตุ้มตั้มตุ้มตั้ม เอือ แม่งขวิดชนว่ะ เอือ จะยุ่งกับโก โอ้โหแม่งทางตัน
ให้ไปทางไหนวะไอ้เหี้ย
ทางตันว่ะ หยามยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อนเจ็บเจ็บไม่มียาไม่มียา เตเลสิตก็ไม่มี โอ้โห ล้มว่ะตุ้ม
โอ้ แตกคู่ เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เยอะเกิน
เราต้องเหมือนมันต้องให้ไปแหละคิดว่านะ
วิ่งเลยบอกเลยว่าวิ่งเลย
เออ ทางมันงงไว้เหี้ยแม่งเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ แม่งแบบเสือกมาดักหน้าอย่างเงี้ย ถึงสภาพตอนเล่นไนท์แมร์
เฮ้ยไนท์แมร์ของเราก็ต้องมีแล้วล่ะ มันต้องลองอ่ะ
อะไรลอยอยู่ข้างหน้าวะนะ
แต่ของ ของคราฟให้น้อยมากเลย หวังว่าไม่เข้าฉากบอสแบบไอ้นี่อีกนะแบบไม่มีของแจก ไม่ของมันตามทางวะ กูรู้แล้วว่าทำไมมันตามทางแม่งมีคนมายิงแถวนี้นี่หว่า กระสุนหมดเกลี้ยงเลย เฮ้ยเอามาให้เราหน่อย ไม่มันให้เยอะจังวะพอให้ก็ให้เยอะเลย ไม่มีสูตรใหม่แล้วอ่ะน่าจะหมดแล้วมั้ง
อืมคิดว่ามันน่าจะหมดแล้วแหละ
ขึ้นลิฟต์อ่ะ
เออ กูเอาสไนมาสองกระบอกเลยไปเลย
เอามาทำไมวะ
<laughs> มันแรงดีอ่ะ
มึงก็เกินไปจริงๆ
หนึ่งปล่อยโลกไปหนึ่ง อ่ะปล่อยสิ
อืม ไปปล่อยชั้นบนก็ได้
เออ
อืม หนวดตามกูมานี่
ว่า เออ เออเดี๋ยวไปเล่นเกมอยู่ใกล้จบแล้ว
ง่ายมึงจะหนีไปไหนกันเนี่ย
น่าจะอีกรูปแบบหนึ่งเหรอ
ซ้ายทางซ้ายขึ้นสูตร ไม่สุดดีกว่า ทางซ้ายต้องเลขสอง อย่างนี้เหรอ
ต้องไขว้กันดีวะ อย่างงี้ป่ะลินใช่ป่ะเอออย่างงี้ ใช่ป่ะ ใช่ไหม
น่าจะใช่แหละ มันเหมือนโค้งตรงไหนวะไอ้ซ้ายกับขวาเนี่ย แล้วทำไมต้องเป็นเราที่ต้องมาปลดผนึกด้วยเนี่ยไม่เข้าใจ โห อ่ะ
อ่ะ
อ่ะกูปลดเรียบร้อยมึงก็บินไปเลยอ่ะส่วนกูต้องเดินไปเนี่ยนะ
อ่ะ ไอเด็กเหี้ยนี่รออย่างเดียวพวกกูทำอยู่ไอ้เหี้ยนี่ชุบมือเปิบ
อืม ยามหลังอีกอ่ะ
เออเออ อ้าว ยังไม่ไม่ตายเฉย
แล้วมันหนีออกมายังไงวะ
อ้าวโดนไอ้เหี้ยนั่นจับมา
ชีวิต อย่ารอดเลยรอดแล้วเป็นภาระกูอีก พอรอดแล้วเป็นภาระกูอีก เสียงไงวะ
เอ๋เหมือนมีตัวเหี้ยอะไรอยู่ข้างในอ่ะ
เออ อ๋อโอ้โหไม่ใช่ตัวเหี้ย โอ้โหมีคนด้วย
เออเหมือนมีคนด้วย
รู้กระสุนเยอะกระสุนเยอะรอดอย โลกระบัง <laughs> โอ้ยเหี้ย ตอนนี้กระสุนเยอะ เอา
Okay, now what? Three receptacles,
เนี่ยมามันต้องการอะไรขนาดนี้แล้วทำไมต้องปลุกตัวนี้ด้วย
statues, three markings. What's the final step?
โอ้ต้องเอาเตามาใส่ทั้งสามเตาเนี่ย ใส่ไปเพื่อนใส่ไป
เหี้ยมันใส่ไม่เข้าวะ
มีสัญลักษณ์ใต้นี้ด้วยต้องไปเปิดประตูแน่เลย
ใส่ได้แค่อันเดียวเอง
นู่นไง นู่นไงมันมีทางเปิดอยู่หลายอันเนี่ยวิ่งไปเด็ดไปเด็ดมาเด็ด
อะไร เอาเฮียขึ้นไงเนี่ย
อ้าวไม่ได้ โดนบล็อก เออ
เอา
อ๋อเลียงเลียง
อ๋อเรียงแค่ตามสัญลักษณ์ใช่ไหม
เออเลียง
โอเค
กูโยนไปให้แล้วได้ปะ
โดนมาเลยโดนมาเลย
โยนไปแล้ว
ไหนวะ
ข้างหลังไง
อ๋อ
Look, Carver, another door. We gotta be close to the control center for the Codex. We've done everything else Serrato said to do. Let's head in.
อ่ะไปต่อ
เหี้ยกระสุนโคตรน้อย
คาบไปเลย มีตู้คาบอยู่ นู้นอย่างล็อกชิมเมนต์ แม่งไอ้ตายข้างบนอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย ทำไมแม่งเหลือแต่โครงสร้างแล้วโตโคตรใหญ่ เฮ้ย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 
โอ้ย โอ้ยไฟโอ้โหเชี่ยไฟไอ้สัส
เร็วเร็วยาม
ไปไม่ได้เพื่อนกูต้องหลบไฟก่อน
น่ารำคาญมากเลยนะไอ้ตายหอก
โอ้ยกูโดนเหี้ยอะไรไม่รู้
เอาชีพหายแล้วกูไปไงอะ <laughs> เฮ้ยไฟมา บอกเลยว่าโคตรน่ารำคาญในตายหอเนี่ย
อุ้ยไส้ขาด
อะไรครับเนี่ย
ไส้ขาดไงเลน ไส้ขาดไงเพื่อนไม่เห็นเหรอ
เห็นก็แย่แล้วกูเดินไปตั้งไกลแล้วแบบ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเออ ฮะ
เอา ดันเอียงซ้ายไปอ่ะแล้วมึงยิงตอนนี้จะไปไง
เออว่ะ เฮ้ยเหี้ย ยิงตอนนี้ก็ไส้ขาดอีกครับ
เลือดก็เหลือน้อยยังต้องมาหลบไฟอีกชีวิต
ลินระวัง ไปไม่ได้ หรือเปล่า
ไปได้ไปได้มาเลยมาเลยมาเลย เดี๋ยวอันนี้ไปไม่ได้ โอ้ยล่วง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  โดนอีกทีหนึ่งนี่ตายแล้วนะเนี่ยยาไหมมี ตัดทันไหมเนี่ย อ่ะมึงขึ้นมาตอนไหนเนี่ย ดูสภาพเลือดตอนนี้
ไอ้เหี้ย โหลิ้นหลอกมึงดำเลยปะเนี่ย
นี่ไงรอฟาร์มอยู่นี่ไง ก็ยังดี แม่เห็นป่ะมีแล้วก็มีแต่ภาระ
Give me the codex.
ไปตายไปซะ
Okay, everybody calm down, okay? Danik, give me the codex, or I will kill her! No! Isaac, what are you doing? You, you got a second chance.
If he turns off the machine, we're all dead. Her? Us? Everyone.
Don't let it all go dark, Isaac. There's more than one kind of right.
เป็นกูตอนโยนนี่กูยิงต่อแล้วจริงๆตอนนั้นปล่อย นั่นไงไปละลายมันนะ อย่าบอกให้กูสู้ตัวขนาดนี้กับเลือดกูแค่สองขีดเลยนะ
<laughs>
ไอ้ของไม่มีให้นี่น่าเกลียดเลยนะเนี่ย
The darkness is at an end. Let the evolution begin!
มันดูมีความสุขขนาดนั้นเลยเหรอวะ ปลุกตัวเคี้ยเนี่ยขึ้นมาเนี่ยนะ ตายไปซะมึงนั่น ดีละดีละ แล้วก็ภาระอยู่ที่กูอีก
โอ้โหสัตว์เอ้ย
It's all going down.
มึงยังจะมาหวานเนี่ยอีก
You have to
ยิงแม่งทิ้งนี่หยามยืนอยู่ข้าง
You two get out of here.
เฮ้ยกูเป็นคนส่งของให้ตัวร้ายนะเว้ยเฮียเป็นคนปกป้อง
I'm staying.
ใช่ไหม
It's all I got left.
ที่จริงมันไม่ใช่เมียมึง
Stop it, Carl.
เมียกู
ไม่ตอนที่มึงโยนไปอ่ะมึงควรยิงมันทิ้งด้วยครับ
I'm the market killer, remember?
I turned my back on the world because I was afraid of what needed to be done. Ellie, I'm not afraid anymore.
There's a shuttle over there. I want you to take it and head for home. Don't come back for me. We both know I'm not going home.
โอ้ยดูมีความสุขเหลือเกิน ไปสักทีเฮ้อะ
ทำไมไม่ ไม่ไปด้วยกันวะไอ้เฮีย
กูก็ไม่เข้าใจแม่งเหมือนกัน อยากเป็นพระเอกทำลายตัวนี้ไง แต่ต่อให้ไปยังไงมันก็ตามไปที่โลกอยู่ดีแท้ๆ นะสุดท้ายก็หยุดไม่ได้ โอ้มึงไม่น่าโยนไปเลยหยามถ้ามึงไม่โยนนี่ทุกอย่างเกมจบแล้วเนี่ย ที่มึงให้กูสู้กับตัวเลือดแค่นี้จริงๆอ่ะโอ้ โอ้โหน่าเกลียดจัด แค่นี้ก็แค่นี้วะป่ะ เอาปิดทางกูเฉย ไอ้เฟี้ยวอ่ะบังคับทางให้กูเดินด้วย
We have to get it before the moon does!
ไม่มีของเนี่ยไม่ไม่มีอะไรให้กูค้าปืนระหว่างทางอ่ะ
เออ
จะจบยังเนี่ย ทำไมวะ อะไรสายดี หยุด เหี้ย ที่จริงตามเนื้อเรื่องตั้งแต่ภาคแรกมันอยู่ใกล้ๆเสานี่มันต้องหลอนมากเลยไม่ใช่เหรอวะ พวกกูสองคนเป็นใครเนี่ยไม่เห็นหลอนเลย
เออ
เห็นหลอนแค่ช่วงแรกกับกูแค่นั้นหน่อยเดียวแล้วก็หาย เฮ้ย เฮ้ย เหี้ยวิ่งโคตรเร็ววิ่งโคตรเร็ว วิ่งเร็วมากวิ่งเร็วมาก
ลิ้นมีเลือดเลือดสองขวดเพื่อน
กินอยู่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 
เลือดสองขวด
ข้างหลังว่ายาม
ไปไปไปต้องต้องยิงเส้นแล้วก็ทางมันจะเปิดเว้ย
อ๋อ
นี่กระสุนหมด ไปไปได้เวลารวมพลัง พุ่ง
ตุ๊ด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  อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา โหนี่แม่งเกมไซไฟจังครับ
อย่าไปทางไหนวะเนี่ย
ไม่รู้มันพุ่งตรงไปแค่หลบให้รอดก็พอ หลังจากนั้นก็แค่กดชิปแล้วก็ทะยาน อะไรวะเนี่ยข้างหน้ามันยิงได้ไหมเนี่ย
อย่าไปโดนมันนะอย่าไปโดนมันนะ
เฮ้ยไม่ใช่กูไม่ได้อยากโดน มันมันมันโหดกูเองนั่นไง
โอ้โหเฮียมันต้องยิงป่าวะ
ยิงยังไงวะเอาต้องคลิกขวาด้วย ยิงแล้วกระสุน
โอ้ยโอ้ยเรียบร้อยตัวขาด <laughs> เพื่อนกูตัวขาด
<laughs> ไอ้เหี้ยมันมองไม่เห็นอ่ะ
เพื่อนกู เพื่อนกูโดนใบพัด
โดนปลายเดียวเองโอ้แล้วมันโคตรไกล
เหลืออีกนิดเดียวถึงแล้วเมื่อกี้ โอ้ย
อุ้ยหัวขาด
กูก็ <laughs> โดนหินไอ้สัตว์
แม่งเอ้ย โลหน่อยโลหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวขาดเดี๋ยวขาด ถึงมันจะแตกกันหนวดมันก็ยังมีไม่ใช่หรอ ดูแล้ว ไม่มีอะไรลอยมาเลยสับ
มีมีลิ้นระวัง
แม่งแบบอยู่โคตรไกลเลยแล้วกูมองกะไม่ถูกเลย เฮ้ยถึงแล้วเว้ยสุดยอด
เนี่ยแหละมาแล้ว
ทำไมพื้นที่มันหนาวเย็นจังวะ คือดาวมันแตกแล้วใช่ไหมเนี่ยอุ้ยหูของ
อุ้ยงานฟาร์มนี่สัตว์ แตกให้กูสิไอ้สัตว์
อะไรลอยวะ แสดงว่าดาวแม่งแตกแล้วแน่เลยเนี่ย
อุ้ยเหี้ย
อุ้ย เฮ้ยทางมันเริ่มพังเรื่อยๆแล้วว่ะ
ฟัง
เฮ้ยมันงอกได้นี่หว่า มันงอกได้มันงอกได้ โอ้โหอย่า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  เอ้ยตบ วิ่งต่อเพื่อนวิ่งต่อไปไหนไม่รู้กูวิ่งอย่างเดียว ไปไหนวะ
ไอ้เหี้ยยังมีที่คราฟให้กูอีกนะไอ้สัตว์
โห อารมณ์ดีปะล่ะ นอกจากที่คาร์ฟแล้วไม่
หน้าห้องบอสไปไหนเหี้ย
น่าจะหน้าห้องบอสหรือเปล่า
ไปให้ได้เวลาคราฟกระสุนก่อนไอ้สัตว์
เฮ้ยบัตรมูลเนี่ยน่าจะฉากสุดท้ายละ
อ่าพระจันทร์สีเลือด